ณวันนี้อ่ะถ้าเราจับสัญญาณสามตัว สัญญาณแค่สามตัวนะผมไม่เคยบอกใคร จดไว้เลยนะกระดาษปากกามาจด สัญญาณที่หนึ่ง รวดเร็วฉับไวณวันนี้เนี่ยประเทศที่เขาคิดแบบรวดเร็วฉับไว แล้วเขาก็ไปได้เร็ว คือเราต้องทำอะไรรวดเร็วฉับไวความหมายคือ ถ้าคิดต้องกล้าลงมือทำ หรือถ้าจะเปลี่ยนแปลงต้องลงมือทำ เขาเรียกว่ารวดเร็วฉับไวหรือถ้าเราคิดว่าเรามีไอเดียตัวนี้ออกมา เราคิดวิเคราะห์สังเคราะห์ดีละ รวดเร็วฉับไว นี่แหละที่มาของคนจีน คนโคเรียน แล้วก็คนอาหรับิก คนตะวันออกกลางเขาคิดแบบนี้ เขาถึงพัฒนาประเทศพัฒนาตัวเขาพัฒนาองค์กรพัฒนาบริษัท เพราะว่า นี่คือคีย์ของความสำเร็จ รวดเร็วฉับไว ฉะนั้นคุณผู้ชมถ้าตัดสินใจคิดอะไรทำไปเถอะครับ ไม่มีผิดไม่มีถูกถ้าสิ่งนั้นทำให้เราได้ลงมือทำแล้วเกิด เขาเรียกว่า experiments มีการทำการทดลองกับชีวิตตัวเองได้ฝึกฝน แล้วไม่ใช่ลองผิดลองถูกนะ แต่เป็นการลงมือทำแล้วถ้ามันไปได้มัน work ถ้าไม่ได้ก็เลิก นี่แหละที่มาว่าทำไมพอเขาเห็นนานาชาติคิดอย่างนี้คนจีนทำเลย คนโคเรียนทำเลย อ่ะตอนนี้กระแสของตัวนี้ออกมาใน feature ของ ของแอป ของโทรศัพท์ Samsung หรือ Samsung เนาะก็ออกมาเลยนี่คือยกตัวอย่างหรือหัวเว่ยอะไรประมาณนี้ ฉะนั้นเนี่ยที่ผมพูดคือ ทำอะไรอ่ะอย่ามัวแต่รอ แล้วก็ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ไม่ได้หมายถึงไม่ให้คุณผู้ชมเป็นคนไม่ปราณีตนะแต่ผมพูดถึงถ้าคิดจะทำอะไรทำไปเถอะครับมันคือบททดสอบชีวิต บททดลองการทำงานบททดลองการใช้ชีวิต แล้วเราจะไปประสบความสำเร็จก่อนเพราะเราได้ลงมือทำไปก่อนครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามแต่อีกคนหนึ่งคิดอย่างเดียวไม่ลงมือทำเลยเขาผ่านไปแล้วสามรอบรอบที่สามเขาสำเร็จรอบที่เจ็ดเขาสำเร็จ แต่ไอ้รอบที่หนึ่งของคนที่กำลังวางแผนยังไม่กล้าลงมือทำนั่นนี่คือคีย์ของความสำเร็จนะ ฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมลองใช้ดู อย่างที่สองเขาบอกว่า ให้ความมุ่งมั่น ความมุ่งมั่นก็คือ มีความมุ่งมั่นที่จะทำอย่างต่อเนื่อง ชีวิตคนเราอ่ะ <coughs> บางครั้งมันล้มเหลวก็เพราะว่า เรากลัวความแพ้ ความแพ้พ่าย แต่หารู้ไหมว่าถ้าเราแพ้วันนี้อีกสักครั้งสองครั้งสามครั้งเจ็ดครั้ง รอบที่สิบอาจจะประสบความสำเร็จ เราก็เปลี่ยนแปลงละไม่เอาละแพ้แล้วไม่เอาแพ้แล้วไม่เอาแต่ทำไมเราไม่พัฒนา เราไม่ ไม่ลองทำ experiment อื่นๆที่เข้ามาทำให้เราเกิดความสำเร็จ ไอ้รวดเร็วฉับไวนี่แหละ ไม่ลองใหม่ลองใหม่แต่อย่าทำซ้ำนะ ลองใหม่ลองใหม่ลองใหม่ลองด้วยการพัฒนา อย่างสุดท้าย เขาบอกว่า มีความจริงใจ กับสิ่งที่ตัวเองทำ ถ้าเราไม่ให้ใจเรา ถ้าเราไม่ให้ใจเราเลย ก็กล้ากลัว ใจเราไม่เคยทุ่มเทอะไรสักอย่างที่จริงจัง ประสบความสำเร็จยาก ไม่ใช่แค่เรื่องของการทำงานนะ ผมพูดเรื่องของการใช้ชีวิตด้วย การครองคู่การใช้ชีวิตรัก การใช้ชีวิตทำงานการดำเนินชีวิตด้วย ไลฟ์สไตล์ของเราก็เหมือนกัน ฉะนั้นต้องให้ความจริงใจ จริงใจกับตัวเองเขาเรียกว่าความทุ่มเท ถ้าเราจริงใจแล้วเนี่ยแสดงว่าเราทุ่มมันสุดตัว ทั้งหมดนี้ผมไม่ได้พูดว่า ถ้าความคิดนี้จะทำอะไรสักอย่างเงินจะได้เท่าไหร่ ผมไม่ได้พูดตรงนี้เลยแสดงว่าเราไม่ได้เอาตัวตั้งด้วยเงิน แล้วผมก็ไม่ได้พูดเลยว่า มันจะสำเร็จไม่สำเร็จไม่เลย เพราะผมพูดแล้วว่ารวดเร็วฉับพลันฉับไวนี่คือการลงมือทำ เป็นบททดสอบ เป็น experiment ทำแล้วทำอีกพัฒนาแล้วพัฒนาอีก อย่าทำซ้ำแค่นั้นเอง ลองดูนะครับแค่แนะนำเฉยๆอ่ะฉะนั้น มาเล่าสู่กันฟังว่า ความสำเร็จมันต้องมีเป้าหมาย แล้วเป้าหมายผมบอกแล้วว่าสามอย่างเนี้ยมันทำให้เกิดความสำเร็จ เหมือนที่ผมเกิดเกิดเกิดการใช้ชีวิตตั้งแต่สามขวบเลยปัจจุบันผมอายุห้าสิบห้าปี ผมใช้ชีวิตมาต่อเนื่อง แล้วก็มีความมุ่งมั่นผมมีทั้งสาม สามเรื่องนี้ สาม key success ตัวเนี้ย ผมทำด้วยการทำแล้วทำอีก ผมทำทุกอย่าง ทำแล้วทำอีก ทำมาเจ็ดสิบอาชีพ นี่คือเขาเรียกว่า ทำแล้วเกิดประสบการณ์ทำแล้วเกิดความสำเร็จ ทำแล้วเกิดความล้มเหลว อย่างที่สองที่ผมบอกไม่มีความลดละเลย ทำอย่างต่อเนื่อง มันจะไปถึงความสำเร็จแต่เราไม่ได้เอาเรื่องเงิน เราไม่ได้เอาเรื่องของลาภยศสรรเสริญเป็นตัวตั้งฉะนั้นความสำเร็จมันคือความพึงพอใจ นั่นคือความสุข ความสุขที่จับต้องได้จริงๆวันหนึ่งถ้าคุณผู้ชมมีเงินเหลือเฟือไม่มีหนี้สินแล้วจะรู้ว่าสิ่งที่ทำหลังจากนี้ มันคือความสุขแต่หารู้ไหมว่าทำไมไม่กลับมาเริ่มต้นที่กระดุมเม็ดแรก ไป scratch ตั้งแต่เริ่ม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 ตัวแรกเลย ไปขูดมันตั้งแต่ตัวแรก เริ่มต้นว่าเราไม่ได้เอาเรื่องเงินเราไม่เอาลาภยศสรรเสริญ แต่ความสำเร็จคือความสุข นั่นคือสิ่งที่ผมทำอย่างสุดท้ายผมทุ่มด้วยใจก็คือผมให้ใจและมีความจริงใจกับตัวเอง ทุกอย่างที่ผมทำผมทำแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ รักมันและทำมัน เพราะว่าผมเลือกตั้งแต่แรกเลือกที่จะทำการการทดลองชีวิต แล้วที่สำคัญที่ทำให้ผมมีความคิดสามอย่างนี้ได้ก็มาจากปัญญาด้วยลมหายใจ สมาธิโบเปทัสตั้งแต่สามขวบทำให้ผมประสบความสำเร็จจนถึงวันนี้ ผมไม่ได้มานั่งเปรียบเทียบ ใครมีเงินมากกว่ากัน ใครมีของมากกว่ากัน ใครมีลาภยศสรรเสริญมากกว่ากัน ไม่จำเป็น กินข้าวจานเหมือนกันได้ แค่นี้ก็สำเร็จแล้วครับ มีข้าวกินอิ่มท้องทุกมื้อ ไม่ต้องกังวลนอนหลับสบายหลับลึก แค่นี้เรียกว่าสำเร็จ ไม่ใช่หมายถึงว่าคนที่จะสำเร็จต้องกินสเต็ก คนที่จะสำเร็จต้องกินของแพง คนที่สำเร็จจะต้องใช้ของแพง ไม่ คุณมีเสื้อผ้าสวยๆทำให้คุณดูดี คุณให้ความรักความจริงใจตัวเอง ซื้อของด้วยความรักความจริงใจ แค่นี้ก็สำเร็จแล้ว นี่คือที่มา ถ้าสมมุติผมมีเงินเหลือเฟืออยู่ในกระเป๋า แต่ผมใส่เสื้อซ้ำเนี่ย เสื้อตัวนี้ซื้อตั้งแต่อยู่ออสเตรเลีย ปี สองพันยี่สิบสาม สองปีเต็ม ทำไมผมยังใส่ได้ ถ้ามีเงินในกระเป๋าอะเราไม่ได้ใส่แล้วโทรมนะ ทั้งๆที่ซักบ่อยด้วย ทุกสองวันทุกสามวันซัก ทุกสองวันทุกสามวันซักอะเห็นไหมว่าผมให้ความรักกับสิ่งที่ผมทำเสมอ อยากให้คุณผู้ชมลองเอาเป็นแง่คิดดู ไม่ได้หมายถึงว่าเป็นสูตรสำเร็จ แต่เป็นสูตรที่ผมทำ บางครั้งเนี่ย ถ้าผมบอกว่าโลกใบนี้มันจะต้องเป็นเหมือนเหมือนกันหมด เป็นไปไม่ได้ โลกเราต่างสี ต่างกลิ่น ต่างเชื้อชาติ ต่างวัฒนธรรม ต่างศาสนา หรือแม้กระทั่งคนศาสนาเดียวกันยังแบ่งออกเป็นหลายนิกายเลย ฉะนั้นที่ผมพูดคือ ถ้าเรามีเงินในกระเป๋า แล้วเราให้ความรักความจริงใจตัวเอง แล้วเรารู้ว่าบททดสอบชีวิต experiments ที่มันเกิดขึ้น มันคือสิ่งที่เราต้องทำมันไป แล้วพัฒนามันไป ไม่ได้พูดถึงความล้มเหลว ไม่ได้พูดถึงความสำเร็จ ไม่ได้พูดถึงลาภยศสรรเสริญ แล้วคุณผู้ชมจะรู้ว่าสิ่งที่เราทำอย่างต่อเนื่อง มันจะไปสู่ความสำเร็จก็คือความสุข